Goodday Station Podcast สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
ลี้ลับสลับภาค
สวัสดีค่ะ Goodday Station Podcast ตอนพิเศษกับรายการที่จะมาเล่าเรื่องลี้ลับในแบบฉบับของแต่ละภาค ที่จะนำพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวสุดหลอน ชวนขนหัวลุกไปด้วยกันกับเรา และขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม episode ที่ 90 ของเราในวันนี้มีชื่อตอนว่า ฆาตกรรม นางโนราและตอนนี้คุณอยู่กับดิฉัน แซนวิช ชยานิตกุริสนะมิตรค่ะ คุณผู้ฟังคะ ในแต่ละภาคก็จะมีเรื่องราวที่เป็นความเชื่อตำนานของแต่ละภาคที่ชวนขนหัวลุกอยู่แล้ว ซึ่งใน episode นี้นะคะ เราก็จะพาทุกท่านเนี่ยไปพบกับความหลอนแอบแฝงอยู่ในความเชื่อ และวัฒนธรรมที่ซ่อนเร้นไว้ในภาคใต้ อย่างเรื่องราวที่ทุกท่านจะได้ฟังกันในวันนี้ค่ะ เรื่องราวก็มีอยู่ว่านะคะ มีเด็กสาวคนหนึ่งชื่อน้องออย เด็กสาวอายุ10 ขวบ กำพร้าทั้งพ่อและแม่ตั้งแต่เด็ก ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเธอก็อาศัยอยู่กับคุณตาคุณยายและน้องชายนะคะ ซึ่งอายุ4 ขวบ ที่จังหวัดสงขลา น้องออยเนี่ยชอบไปเที่ยวงานวัดกับคุณยาย และเธอชอบดูการแสดงพื้นบ้าน อย่างมโนราและหนังตะลุงเป็นอย่างมากอยู่มาวันหนึ่ง ทางวัดก็ได้จ้างคณะมโนราจากจังหวัดพัทลุง เพื่อทำการแสดงงานประจำปีของวัด โดยน้องออยเนี่ยก็ได้ชื่นชอบหนึ่งในนักแสดง ซึ่งเป็นสาวสวย หุ่นดี ผิวพรรณเปล่งปลั่ง และร่ายรำได้สวยมากเลยค่ะ น้องออยก็นั่งดูจนจบแล้วก็เผลอหลับไป คุณยายของน้องออยจึงพากลับบ้านในรุ่งเช้าวันต่อมา ก็มีตำรวจมาที่หมู่บ้าน เพื่อจะมาถามชาวบ้านว่า มีใครพบเห็นหญิงสาวหน้าตาดี หายออกไปจากบ้านเมื่อคืนนี้บ้างไหม คุณตาของน้องออย ซึ่งมีอาชีพเป็นพนักงานขับรถประจำทางของหมู่บ้าน ก็รู้สึกกลัวความผิด ทำตัวเลิกลัก รุกลี้รุกรน แต่ก็พยายามควบคุมสติอารมณ์ไว้ได้ เมื่อตำรวจไต่สวนชาวบ้านละแวกนั้น ก็ไม่มีใครมีพิรุธชัดเจนค่ะ หลังจากนั้นตำรวจจึงกลับไป ในตอนหัวค่ำวันเดียวกัน น้องชายของน้องออยก็ไปเล่นซนหน้าบ้าน และขึ้นไปบนรถประจำทางของคุณตา และเห็นว่ามีถังน้ำแข็งเก่าๆ ใบใหญ่มากอยู่บนท้ายรถ มีกระดาษยันพร้อมกับสายสิญจน์พันไว้อยู่ คุณผู้ฟังคะด้วยความที่ น้องชายของน้องออยเนี่ยอายุเพียงแค่4 ขวบซึ่งก็เป็นเพียงแค่เด็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ ด้วยความซนของเด็กแล้วเนี่ยก็จึงไปแกะสายสิญจน์และยันออกจากถังน้ำแข็งค่ะเมื่อเปิดดูน้องชายก็เห็นหัวคนแขนและขาถูกหั่นออกเป็นส่วนๆน้องชายตกใจมากปิดถังน้ำแข็งลงไปทันทีแล้วรีบวิ่งกลับเข้าบ้านขึ้นไปบนห้องนอนโดยไม่พูดอะไรกับใครเลย พอเวลาเที่ยงคืนในคืนนั้นขณะที่ทุกคนในบ้านหลับกันหมด แต่คุณตาลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำก็ได้ยินเสียงเพลงรำมโนราดังมาจากบริเวณรถประจำทางหน้าบ้าน คุณตาจึงมองไปที่รถแล้วเห็นเป็นผู้หญิงใส่ชุดมโนราร่ายรำอยู่บนรถ แต่หน้าตาน่ากลัวมากคุณตาตกใจมากและรีบวิ่งกลับเข้าห้อง ยังไม่ทันก้าวขา นางมโนราก็หายตัวมาอยู่ข้างหน้าและบีบคอคุณตา จนหมดลมหายใจ พร้อมกับพูดว่า แกฆ่าฉันทำไม แกต้องชดใช้ด้วยชีวิตของแก จากเรื่องราวที่เล่าไปจะเห็นได้ชัดเลยนะคะคุณผู้ฟังว่าผู้ใดก่อกรรมทำเข็ญกับผู้อื่นผู้นั้นเนี่ยก็ย่อมได้รับผลกรรมตามสนองไม่เร็วก็ช้าค่ะ และคุณผู้ฟังทุกท่านสามารถติดตามและรับฟังเนื้อหาอื่นๆของ Goodday Station ได้ทาง YouTube Goodday Station CMU Facebook Goodday Station สถานีเพื่อวันดีๆของคุณสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่อยู่ฟังเรื่องราวหลอนๆของเราตั้งแต่ต้นจนจบ ระวังกันด้วยนะคะว่าคนที่นั่งฟังข้างๆกระซิบข้างหูของคุณว่า สำหรับเรื่องราวลี้ลับสลับภาคในสัปดาห์นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
Goodday Station Podcast สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรสสนุกได้ทุกวัน
ลี้ลับสลับภาค